แม่นจริง ตรวจดวงจากเลขบัตรประชาชน บอกได้เลยว่ารวยหรือจน หมอดังยอมรับเลขท้ายบัตรประชาชน ทำนายได้ว่าร่ำรวยหรือจน แม่นมากจนขนลุก เช็คด่วน รีบควักบัตรประชาชนออกมาพิสูจน์กันไปเลยว่า แม่นจริงหรือไม่ ทำนายนิสัย ดวงชะตาชีวิตได้จากเลขบัตรประชาชน เลขที่กำหนดชีวิตเราตั้งแต่เกิด รู้ได้เลยว่าชีวิตจะร่ำรวยหรือจนเป็นแบบไหน เป็นอย่างไร ในขณะที่เลขเบอร์โทรศัพท์ เลขทะเบียนรถ เลขทะเบียนบ้าน สามารถเปลี่ยนเลขได้ตามที่ต้องการ แต่เลขบัตรประชาชนนี่สิ ไม่สามารถเปลี่ยนเลขได้ และต้องติดตัวเราไปตลอดชีวิต โดยถูกกำหนดไว้ตั้งแต่แรกเกิดจนหมดลมหายใจ จึงน่าสนใจ น่าทึ่งมากๆ โดยเฉพาะสำคัญ 3 ตัวเลขหลักสุดท้าย สามารถนำมาทำนายดวงชะตาชีวิตได้ นั่นก็คือตัวเลขสำคัญที่บ่งชี้บอกตัวตนของแต่ละบุคคลที่แท้จริง คือเลขหลักที่ 11 ถึง 13 หรือเป็นเลข 3 ตัวสุดท้ายของบัตรประชาชนนั่นเอง วิธีการทำนายดวงชะตาชีวิตจากเลขบัตรประชาชน คือนำตัวเลขทั้ง 3 ตัวท้ายนี้ มาดูความหมายของแต่ละตัว ซึ่งมีความหมายบอกไว้ดังนี้ 0 หมายถึงต้องทำเยอะ 1 หมายถึงเจริญก้าวหน้า 2 หมายถึงมีเสน่ห์ 3 หมายถึงต้องทำด้วยตัวเอง 4 หมายถึงมีความยุติธรรม 5 หมายถึงทำการค้า 6 หมายถึงมีความสุข 7 หมายถึงเหนื่อย 8 หมายถึงรวย 9 หมายถึงดี นี่คือยกตัวอย่างการทำนายเลขบัตรประชาชน 13 หลักให้หยิบมาดูแค่เลขท้าย 3 ตัวเท่านั้น ในที่นี้คือ 3 7 และ 8 แล้วนำแต่ละตัวมาดูตามความหมายได้เลย คือ 3 เลขผู้ให้ 7 เลขเหนื่อย และ 8 เลขรวย หมายความว่าชะตาชีวิตของท่านเป็นผู้ให้ มีดวงเหนื่อย และมีดวงรวย นั่นก็คือท่านต้องเหนื่อยจึงจะร่ำรวยได้ และขอยกอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เช่น เลขบัตรประชาชน 3 ตัวท้าย คือ 2 8 1 ให้ดูความหมายของแต่ละตัว บอกได้ว่า คือ 2 เลขมีเสน่ห์ 8 เลขรวย 1 เลขเจริญก้าวหน้า หมายความว่าดวงชะตาชีวิตของท่านเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนร่ำรวย และเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นได้อย่างแน่นอน และอีกวิธีเป็นวิธีที่ 2 เป็นการตรวจเช็คดวงชะตาชีวิตตีความแบบลึกเพื่อยืนยันได้ว่ามีความแม่นยำแบบลึกโดยนำเลข 3 ตัวสุดท้ายของบัตรประชาชนมาบวกรวมกันจนเหลือตัวเลขเพียงหลักเดียว เช่นเลขบัตรประชาชนให้นำ3เลขตัวสุดท้ายบวกกันคือ5บวก8บวก2เท่ากับ15จากนั้นนำ1บวก5เท่ากับ6และนำเลข6ที่ได้นี้ไปอ่านคำทำนายดวงชะตาชีวิตได้เลยมีดังต่อไปนี้ เลข1หมายถึงเจริญก้าวหน้าแสดงถึงความเด็ดเดี่ยวกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกเป็นผู้นำในหน้าที่การงานชีวิตจะพบเจอกับสิ่งดีทำอะไรก็เจริญก้าวหน้าเป็นเลขผู้นำเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจจนประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีไม่ยอมก้มหัวเพราะลดศักดิ์ศรีส่วนเรื่องความรักถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตจึงทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อรัก 2. เลข 2 หมายถึงมีเสน่ห์แสดงถึงความสำเร็จความอบอุ่นเป็นที่รักของมิตรและบริวารเป็นคนมีความโดดเด่นน่าสนใจดึงดูดสายตามีเสน่ห์ดึงดูดบางครั้งโดนอิจฉาบ่อยๆเพราะเสน่ห์ดีเกินไปเป็นคนที่มีปัญญาดีมีไหวพริบเรียนรู้ได้รวดเร็วแต่ไม่เด็ดขาดมีความโลเลเปลี่ยนใจง่ายอารมณ์อ่อนไหวหากลงทุนทำธุรกิจควรร่วมกับคนสนิทจึงประสบความสำเร็จได้ดี 3. เลข 3 หมายถึงต้องทำด้วยตนเองแสดงถึงความทุกข์ใจจะมีปัญหาต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตอยู่เรื่อยๆเป็นเลขผู้ให้แสดงถึงความเหน็ดเหนื่อยต้องอดทนทำทุกอย่างด้วยตัวเองเป็นตัวเลขที่ต้องพึ่งพาตนเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเท่านั้นระวังไม่ไว้ใจลูกน้องบริวารมากเกินไปไม่ใจกว้างจนตนเองต้องเดือดร้อนใจเมื่อผ่านพ้นปัญหาจะพบประสบความสุขความสบายได้ 4. เลข 4 หมายถึงมีความยุติธรรมแสดงถึงเลขแห่งจักรพรรดิเป็นเลขแม่ทัพความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ความก้าวหน้าความท้าทายเป็นคนที่มีพรสวรรค์มีไหวพริบทันคนอีกทั้งเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์เป็นเลิศเข้ากับคนอื่นได้ง่ายและเป็นคนช่างพูดช่างคุยจนบางครั้งอาจถึงขั้นขี้โม้จึงทำให้เหมาะกับอาชีพที่เกี่ยวกับนักขายเป็นที่รักใคร่ของผู้คนเป็นคนยุติธรรมเที่ยงตรงไม่ชอบโดนเอาเปรียบและทนเห็นใครถูกเอาเปรียบไม่ได้ 5 เลข 5 หมายถึงทำการค้า แสดงถึงเลขแห่งเวทมนต์ เป็นคนที่มีชีวิตอยู่กับการทำมาค้าขายตลอด เลขทำการค้า ประสบผลสำเร็จ กตัญญู แสดงถึงความโชคดี เป็นที่ปรึกษาผู้อื่นได้ดี มักเป็นคนชอบความเรียบง่าย ชอบชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติมากกว่าใช้ชีวิตในเมืองที่สับสนวุ่นวายไม่รู้จบ แต่ทุกข์ใจจากความคิดมาก เกินเหตุของตนเองบ่อยครั้ง 6 เลข 6 หมายถึงมีความสุข แสดงถึงคนที่มีดีอยู่ในตัว ต้องนำออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ แสดงถึงเสน่ห์ จะมีคนรักใคร่เอ็นดู เป็นคนที่คิดบวก และจัดการกับชีวิตให้รับกับทุกปัญหาได้ดี มีจิตสัมผัสเหนือธรรมชาติ หากได้นั่งสมาธิบำเพ็ญศีลภาวนา จะมีบารมีสูง ไม่ว่าจะทำอะไรก็สามารถประสบความสำเร็จได้ดีทั้งสิ้น ที่สำคัญควรเพิ่มประสบการณ์และใฝ่รู้มากขึ้น 7 เลข 7 หมายถึงเหนื่อย แสดงถึงต้องอดทนและเหน็ดเหนื่อยกับทุกอย่าง ทั้งการงาน การเงิน และชีวิตทั่วไป เป็นเลขเหนื่อย ต้องมุมานะทำงาน อย่ายึดติดอยู่กับที่ ต้องเดินทางเพื่อทำการค้า หรือทำงานที่ต้องมีการเจรจาอยู่ตลอดเวลา จึงประสบความสำเร็จได้ดี มีโชคลาภ เป็นเลขที่ส่งลาภผลอยู่เนืองๆ เหนื่อยในระยะต้น อีกไม่นานก็ได้สุขสบาย 8 เลข 8 หมายถึงรวย แสดงถึงเป็นคนที่มีบุญบารมี วาสนาดี มีชื่อเสียงให้คนได้รู้จัก คนทั้งหลายได้ประจักษ์ เป็นที่นับหน้าถือตาของคนทั่วไป เป็นเลขร่ำรวย จะมีฐานะร่ำรวยมากยิ่งขึ้น มีเงินทองเข้ามาแบบไม่ขาดมือ ทำอะไรก็ค้าขึ้นเสมอ หากมันหาความรู้ใหม่ๆ เพิ่มเติม และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ จะทำให้ประสบความสำเร็จ มีฐานะร่ำรวยมั่นคงเพิ่มขึ้น 9 เลข 9 หมายถึง ดี แสดงถึงอำนาจ ความยิ่งใหญ่ เป็นคนดี จิตใจดี จิตสำนึกดี เป็นเลขมีอำนาจ ความเป็นผู้นำยิ่งใหญ่ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ทำงานด้วยสมอง เป็นนักพูด หรือนักบรรยายชื่อเสียงโด่งดัง ใช้ความเพียรความอดทน สามารถประสบความสำเร็จได้ดีด้วยตนเอง มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือในยามยากอยู่เสมอ ท้ายสุดก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างแน่นอน 0 เลข 0 หมายถึงต้องทำเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน ทำธุรกิจ ทำอะไรก็ตาม ต้องทำเยอะหน่อยเมื่อเทียบกับคนอื่น แต่เป็นเลขฉลาด แสดงถึงความเชื่อมั่นในตัวเอง มีคุณธรรม เมตตาธรรม จิตใจดี มีความรับผิดชอบ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีปฏิภาณไหวพริบ เต็มไปด้วยความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และได้ความยอมรับนับถือจากผู้คนรอบข้างเป็นอย่างดี ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ